เต็งหนึ่ง B.O.Y เปิดตัวแฟนหนุ่มรับวันคริสต์มาสหลังโสดมา 6 ปี หายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงสักพักใหญ่ หันไปเอาดีอาชีพเชฟ ทำเค้ก ทำเบเกอรี่ สำหรับเต็งหนึ่งคณิต อดีตบอยแบนด์หนุ่มวง B.O.Y ล่าสุดมีเรื่องราวที่น่ายินดีรับวันคริสต์มาสอีฟเลยทีเดียว เมื่อหนุ่มเต็งหนึ่งได้ออกมาทวิตภาพคู่หนุ่มปริศนารายหนึ่ง พร้อมข้อความสั้นๆว่า 6 ปีที่โสด ตอนนี้พี่เฟยมีพี่ชาย2คนแล้วนะครับงานนี้ก็มีเหล่าแฟนคลับแห่รีทวิตรัวๆ พร้อมแสดงความยินดีกับหนุ่มเต็งหนึ่งจำนวนมาก เท่านั้นไม่พอเจ้าตัวยังได้เปิดภาพแฟนหนุ่มครั้งแรกกลาง IG อีกด้วย